Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะเป็นการวิเคราะห์กราฟนะฮะทองประจำสัปดาห์ที่ เก้า ตุลาคมนะครับ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกเลยว่าใครที่ไม่ได้ฟังหรือว่าไม่ได้ดูคลิปวิดีโอของสัปดาห์ก่อนบอกเลยว่าพลาดมากๆนะฮะ เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะ เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำของเรานะฮะได้ sideway นะฮะนี่ sideway แนวนี้เลยนะครับที่ผมได้แจ้งว่ามันอาจจะลงมา หนึ่งหก และอาจจะเด้งขึ้นไปต่อได้นะฮะ อันนี้ไปดูสัปดาห์ก่อนได้เลยนะ ผมขีดไว้ที่ หนึ่งแปดหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งหก เด้งลงมา หนึ่งแปดหก เด้ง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 หลายรอบมากนะครับ ใครที่เข้าโซนนี้บอกเลยว่ากำไรกันจุกๆนะฮะ แล้วก็จะมีตอนวันศุกร์ที่เป็นข่าว Non-Farm หลายๆท่านก็กลัวว่ามันจะลง มันขึ้นมาฮะแล้วมันก็ลง ลงมาจริงฮะ ลงมาถึงประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะฮะ จากนั้นราคาก็ดีดกลับขึ้นไปหลังจบข่าวนะครับ ใครที่อยู่ห้อง วี วี ไอ พี หรือว่าใครที่ Money Management เงินของท่านได้ดี หรือว่า เอ็ม เอ็ม ได้ดีเนี่ย บอกเลยว่าท่านรอดแน่นอนนะฮะ ยังไงก็กำไรแน่นอนนะครับ โอ้โห สัปดาห์ที่ผ่านมาใครไม่ดูบอกว่าพลาดจริงๆ น่าเสียดายเลย เก็บ sideway ตรงนี้ได้เป็น สิบ รอบเลยนะฮะ แล้วก็ Non-Farm ใหญ่ใครเข้าโซนที่ผมแจ้งก็กำไรนะฮะ แต่ถามว่าตอนนี้ยังเข้า buy ได้ไหม ตอนนี้ยังเข้า buy ได้ฮะ เผลอๆวันจันทร์นี้เปิดมาอาจจะไปหนึ่ง หนึ่งแปดสี่ศูนย์ก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้โซนราคาใหม่สำหรับเข้า buy เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ อันนี้ time frame สี่ชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอดู time frame day หนึ่ง time frame day หนึ่งจะเห็นได้ชัดว่า โอ้โห สวยจริง มอง time frame ใหญ่แบบที่ผมบอกนะฮะ ราคาลงมาถึงปุ๊บ เด้งนะฮะ แล้วตัว Stoch ก็กำลังตัดขึ้น สัปดาห์ที่ เก้า ตุลาคมนี้ราคาอาจจะดีดกลับขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็ได้นะครับ ย้ำว่าก็ได้ มีโอกาสที่จะขึ้นกลับไปถึงนะฮะ อือหือ โอเค อันนี้ time frame day หนึ่งขอดู week อีกนิดนึง time frame week ก็มีโอกาสที่จะลงไปต่อได้นะครับ time frame week ยังไม่จบนะ แต่ยังให้แนวสำคัญอยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งหก หนึ่งแปดสามศูนย์ ยังเข้า order buy ได้ในโซนนี้นะฮะ time frame day อาจจะกลับขึ้นไป เอช สี่ สี่ ชั่วโมงก็อาจจะกลับขึ้นไปได้อีกนะฮะ แนวต้านนะฮะ แนวต้านไว้ที่ หนึ่งแปดหกสาม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเส้นสีแดงให้นะครับ นี่ อันนี้คือแนวต้านนะฮะ หนึ่งแปดหกสาม หกสามเจ็ดสาม เนี่ยให้เป็นต้านไว้ก่อนนะครับ แนวนี้อาจจะมีการย่อนะฮะ ฟังให้ดีนะฮะ แนวนี้ราคาอาจจะเด้งขึ้นมานะฮะ หกสาม แล้วอาจจะย่อลง หรือถ้าณช่วงเวลาของกราฟนะตอนตอนนั้นเป็นข่าว เผลอๆถ้ามันขึ้นมันก็อาจจะทะลุขึ้นไป หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ได้นะครับ โซน buy นะ โซน buy อ่ะ ย้ำอีกทีหนึ่งโซน buy ก็ หนึ่งแปดหนึ่งหก เหมือนเดิมนะครับ อ่า ขยับลงมา หนึ่งแปดสองสี่ ปรับเป็นสีเขียวให้นะฮะ โซน buy นะครับ อ่า โซน buy ปรับเป็นสีเขียว หนึ่งแปดสองสี่ หนึ่งแปดหนึ่งหก นะครับ หนึ่งแปดสองแปด ถามว่าเข้าได้ไหมอ่าขอดูหนึ่งชั่วโมงฮะ หนึ่งแปดสองแปด อาจจะเข้าได้เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงอาจจะมีย่อนะฮะเปิดตลาดอาจจะย่อลงมานิดนึงนะฮะอาจจะลงมาถึงสองสี่แล้วเด้งกลับขึ้นไปได้ อ่าผมให้โซนราคาทิ้งไว้นะฮะ สองศูนย์สองสี่ อ่ะ แล้วก็โซนราคา สองแปดนี่อาจจะแย่ๆได้สองเจ็ดอ่ะโอเค สรุปนะฮะเดี๋ยวขอไปดูข่าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่ง ในส่วนของสัปดาห์ที่เก้านะฮะ ก็ ยู เอส ดี เป็น Bank Holiday นะครับ วันที่สิบตุลาไม่มีข่าวนะฮะ สิบเอ็ดมี ยู เอส ดี ตอนทุ่มครึ่งนะฮะ พี พี ไอ เหมือนเดิมนะครับตัวเลข พี พี ไอ อาจทำให้ทองขึ้นก็ได้ วันพฤหัสก็ P ซี พี ไอ นะฮะ ซี พี ไอ ตัวเลขอาจจะทำให้ราคาทองคำขึ้นไปได้อีก นะส่วนวันศุกร์ที่สิบสามโอ้โหศุกร์สิบสามซะด้วย นะครับศุกร์สิบสามก็จะมี ยู เอส ดี ตอนสามทุ่มนะฮะวันศุกร์ราคาอาจจะดีดขึ้นไปได้นะครับศุกร์ที่สิบสามอ่ะสรุปเลยแล้วกันนะฮะก็ สัปดาห์ที่เก้าเนี่ยนะฮะราคารอเข้า order buy ยังให้อยู่ในแนวนี้ฮะหนึ่งแปดสองเจ็ดถึงหนึ่งแปดหนึ่งหกหรือว่ามารอสองสี่ถึงหนึ่งแปดหนึ่งหกก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเข้าราคาตามที่ผมแจ้งนะฮะราคาที่ผมแจ้งย้ำนะฮะมันเป็นโซนโซนคือท่านจะเข้าในตรงนี้กี่ไม้ก็ได้ตามเงินทุนของท่าน ตามการ Money Management ของท่านนะฮะจะเห็นได้ชัดว่าหนึ่งแปดหนึ่งหกที่ผมได้ให้ไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะย้อนมาทางซ้ายราคาลงมาถึงแล้วเด้งตลอดเลยนะครับมีนัยสำคัญว่าโซนนี้อาจเป็นการกลับตัวก็ได้นะครับ อ่ะ ก็สัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะใครสงสัยอะไรยังไงก็ สนใจห้อง วี วี ไอ พี ก็ สแกน คิว อาร์ Code ด้านด้านล่างทักหาแอดมินได้ว่าสนใจห้อง วี วี ไอ พี นะครับส่วนทุกวันจันทร์นะฮะผมจะมาแจ้งจุดเข้าออเดอร์ใน เพจหรือว่ากลุ่ม Facebook นะครับก็ติดตามกดติดตามกันได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์นะโพสต์นี้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานวันนี้ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ